สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก่อนอ้วน สวัสดีครับ เออ <laughs> ไปเดินเล่นลูกไปกับพี่หลงเลย ไป บันไดดี ไปแล้ว ดาวไปแล้ว โอ้ดูท่าดูท่า ดูท่า ดูท่าดูท่า คันคัน คันผมคันครับแม่แม่ครับ คุณผู้ชมครับผมคันตูดครับ ตื่นเช้ามาครับผมได้กินได้เล่นแค่นี้ก็ผมก็พอใจแล้วครับ คันเนื้อคันตัวครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เขานะครับ ถูต้นไม้เสร็จนะครับเขาจะไปไหนกันดี ไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โหดูท้องเลย เอาเอาเอา เอาอะไรไปเล่นอีกอ้วน ให้ดึงไอ้ลากลากยางรถ เห็นจนได้ เอ้ยเฮ้ยอย่าแทงดิอย่าเล่นแบบนั้นนะอ้วน ไป โอ้ยอยากได้ยางรถเหรอวันนี้เฮ้ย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  เอาไปใส่รถพี่สิบล้านไป ไป ไป เฮ้ยอย่าเล่นแบบนั้นดิ มาเล่นยางรถแบบนั้นนะหืม หืม อะ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไป แทงทำไมเออถ้าเล่นเล่นแบบนั้นลูก เออ ไปแล้วครับ ไปแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ ดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่นพี่เลิศ ไปเดินเที่ยวลูก มีอะไรจะให้กินมีอะไรจะให้เล่นครับหมูดาวบอก ไปแล้วบุกบ้านแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาน้ำไปเล่น เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วพี่มาป้อน
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น
เฮ้ย
อย่าเล่นดิ
มา
ไปแล้วไปแล้ว
มามา
เห็นทุเรียนแล้ว
มาครับก่อนดิ
ครับก่อน
ครับก่อน
ครับก่อนอ้วน
อย่า
เออ
ครับก่อน
เห็นทุเรียน
ครับก่อนลูกคืนด้วยหนูคืนด้วยดิ
ไปแล้ว
จับได้จับได้จับได้มีทุเรียนจับได้
ไม่ ไปแล้วแม่ต่อต่อพี่พี่กินหมดแล้วนั่น
แล้วก็ของดาวแหละ
ของดาวเหรอ
อืมได้เดี๋ยวนู่นนู่น
อ้าว
มาแม่ดิวก่อน โอ้
ตัวนี้มันน้ำ
มาเนี่ย มานี่ลูกนี่ โอ้ไม่เอาแล้ว อะแม่ป้อนใส่ปาก
เนี่ยเปลือกมันหนาเห็นไหมมันไม่ออก
อืม อืมทยอยกินเทียลูกลูกอากาศมันร้อน
โอ้ย
มาขอให้
พอแล้ว หมดเป็นลูกคนเดียวลูกเบลอ
โอ้ย โอ้ย แคะไม่ทัน
ทัน
แกไม่ทันเลยใช่ไหม
แคะไม่ทัน
จะไปทันตาเหลือกแล้ว
แคะไม่ทันตาเหลือกแล้ว ตาเหลือกแล้ว เทวดา เพื่อนแซวแล้วไม่เคยซื้อทุเรียนให้เพื่อนกินเลย ซื้อทุเรียนให้ช้าง อืมอืม
ถ้าเห็นของกินแล้วเชื่อง
เชื่องมาก
หมดแล้วพอโบเบ
โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย
อืม
ที่ดูจะพัดเรียน
จะเป็นเด็กดีเลยครับ
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวใหญ่ขนาดนี้หกเดือนเองนะลูก
ไป เป็นหนุ่มแล้วสูงสูงมากแล้วเป็นหนุ่มแล้วพอ
ทั้งอ้วน
พอแล้วไป
มันหมดแล้ว
ทั้งสูงทั้งทั้งสูงทั้งใหญ่ยิ่งสูงขึ้นตั้งเยอะนะ
หมดแล้วไป สูงสูงสูงนิ่งกว่าเดิมไหม
เออ
ก็มันหมดแล้วไงอ่ะ ไปไปพอแล้ว
ไปไปเล่นไปเล่นไปเล่นข้างนอกไปไปพอแล้วไปไปพลอย
ไปไปเล่นข้างนอกไปมัน
ไป ไป
โอ้ บอกเล่นข้างนอกเดินออกเลยเว้ย
ไป ไป
จับตูดหน่อยเจ๊ จับตูดหน่อย
เด้ไปไปไปไม่ดูแค่หยอกเฉยๆไป ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไป ไป
อันนั้นมันยังไม่ปอกเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปสุก เฮ้ยไปเฮ้ยดาว ดาวดาวดาวไปเฮ้ย
เดี๋ยวรอปอกก่อนลูก
เฮ้ยไป รอปอกก่อนไปไปไปเฮ้ย
รอก่อนรอปอกก่อนลูกเอ้ย
โอ้ไปไปไป ไปไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไม่ได้แหละไปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไปไป ไปไปไป
มันมาเล้าใจหนู
มันเราใจหนูไป ไปไปหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ย
มันเล้าใจหนูว่าแม่หนูไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไป ไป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 พอแล้วเฮ้ย ไปไปเดี๋ยวค่อยกินเฮ้ย เดี๋ยวค่อยทยอยกินลูกอากาศมันร้อนเฮ้ย ไปไปไป ไป ไปไปเล่นข้างนอกเฮ้ย อืม ไปเฮ้ย อาญาไปไหนอีก ประโยชน์เล่นนี่ไง เฮ้ย ไปให้ใครทำไมไม่เก็บไปให้แม่ ไปเดินเล่นหน้าบ้านไป โอ้หน้าบ้านเขากำลังจัดสวนใหม่ไป <coughs> ไหนบอลอยู่ไหนบอลบอลอยู่ไหนไหม เอาบอลมาไป ไปไปไปบอลหน้าบ้านไป ไป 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 เอาบอลหน้าบ้านไป เอาบอลไปเล่นไป สีไหม ไปแล้วไปแล้วเมดิวซ่อนไปไหน ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว แม่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ได้กินไง ทุเรียนไว้ไหนแม่ แม่ปอกให้ผมหน่อยแม่
พอแล้วพอก่อน อ้วน
มาสองรอบ แม่ปอกให้ผมหน่อยแม่
หมอกเขามันห้อน นี่ก็นอกคือคงเรื่องของเราวะ ไปไหน ไปไหน
มีอะไรให้ช่วยแม่ แม่มีอะไรให้ช่วย ไปล้างจานเพื่ออยากกินทุเรียนมั้งคุณ เฮ้ยกินกินอะไรน่ะ
งานแรก
มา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  มาถอยมาถอยมา ถอยมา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  หิวน้ำหิวน้ำมั้ง
นี่เห็นไหมหลังมันจะท่วมหลังคาแล้ว มันจะเข้ามาไม่ได้แล้วทีหลังไม่ต้องเข้ามานะ มันจะพัง ยังไม่มีที่ล้างชามรู้ไหม โอ้ตามตามถุงเข้าลง ถอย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 
ทำงานแม่อยากทำงาน <laughs> อยากกินทุเรียน
ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกลัวหนูเหนื่อย เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องปีนจับไก่
เอ่อ
ไปทำข้อกไก่กันเลยนะที่นี่
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ เป็นเด็กดีกินเฉยๆก็พอ ไม่ต้องล้างจานนะเดี๋ยวแม่ล้างเอง
ล้างจานทำงานช่วยแม่
จับน้อยจับน้อยจับน้อย
แม่เสียขยัน
มานี่มานี่
โอ้
อุ้ย
แม่
ว่าตัวมันสูง
ชนชน ชน ชนที่ล้างจานแล้ว
เบื้องวันนั้น
อ่ะพอแล้วกินน้ำเสร็จก็จะไปผูกไว้แล้วไป เห็นหรือยังไป กลัวน้ำแม่ กลัวน้ำไปแล้ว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  ว่าจะมาล้างจานพอได้กินทุเรียนบ้าง ไปขอไม่ดิ้วอะไรอีก
อืมมีแต่เปิ้ลนะลูก
พี่ <laughs> เต๋อเปิ้ลพอแล้วพอแล้วอากาศมันร้อน
ไม่ให้แล้วลูก แม่วอนบอกให้ค่อยๆทยอย
ค่อยๆกินทยอยกิน ไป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 พอแล้วไปขโมยอ้อยเหรอ วันมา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  วันถอยถอยถอย อันนี้เอาเอามามามาถอยถอย ถอย วันถอยมา โอ้มีการตดแตกอีก ถอยถอยถอย มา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 เยอะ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  ถอยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยนั่น มา
เอาทุเรียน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  เอาทุเรียนเร็วเร็วเร็วทุเรียนทุเรียนทุเรียนเจ้า
ทุเรียนทุเรียนเด้อทุเรียน
เอาทุเรียนมาหลอกมึง
คนที่นั่งกินกับตาเขา
โอ้ยอยากไปนั่งกินเห็นพ่อแม่นั่งกินข้าวมันนั่นเด้ เฮ้ย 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 โอ้ยอุ้ย ไปนั่ง เอาเอา เอา
ทุเรียนเด้อหลงหลง
เออเออเออแม่เอิญบอกเอาทุเรียนละหลงหลง
พี่หลงเอ้ยทุเรียนเด้อพี่หลง โอ้โอ้ทุเรียนเด้อทุเรียนเด้อเออพี่หลงเอ้ย พี่หลงมากินทุเรียนพี่หลงเออพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาเอาทุเรียนแล้วพี่หลงมาแล้ว พี่หลงมาแล้วพี่หลงมาเอาทุเรียนแล้วมาเด้อมาเด้อเอาทุเรียนเด้อ ทุเรียนทุเรียนหอมชื่นใจ ทุเรียนกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ เร็วๆทุเรียนทุเรียนพี่หลงพี่หลงเออพี่หลงนี่กินทุเรียน พี่หลงมาแล้วเออพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้ว
แม่เอิญแม่เอิญพี่หลงไปกินทุเรียนบ้านนี่
ดาวมากินดอกหลงมามามา
เออ
เอาทุเรียนมาลูกมา
<laughs> ใครละเจ้า ญาติพี่หลงกินบ้านนี่
ดาวมากินทุเรียนดอกเด้อหลงหลงมากินในหมดโลด
ผมอยากใส่ไอ้ผมใส่ผมเนี่ยแม่ว่าสัน
โอ้ยายพี่หลงกินทุเรียน ไปแล้ว
พูดพี่หลงก็พ่อพี่หลงนั่งพอ
พี่หลงไปนั่งปอกทุเรียนแล้ว ครับให้แม่ปอกให้กินแม่รอลาออกมาซื่อๆอลาดุดเขาไปยังนั่น มันสิเหยียบสิ่งเหยียบของ ไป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 กินยาเด้อ
โอ้ยอยาก อยากซอยเจ้า
ยังมื้อแรกค่อยกินไปมันกินหลายแล้วมื้อนี้
อยากซอย
หอมไม่ได้หรอ หอมไม่ได้หรอ
ขอพอแล้วหลงก็พ่อหลงบัดดิ
ไม่ใช่คิดว่ามือเราถือทุเรียนอยู่
เออไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไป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 กวนกวน ไป
ไฟไฟไฟแม่อยู่น้ำไฟออก ออกมือมือ
ตาสงสารเถอะเถอะ มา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  มามา บ่ได้แม่บ่ได้ให้พี่ลงกินออกมา
เอาไว้แฮลานะนะ
ไปไปเอาก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเสียง